ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเทนด้วยนะครับ เทน comeback นะครับ ได้รับรางวัลถึง สอง รางวัลเลยนะครับผมได้ ทางด้านของรางวัลคิวเยอะ สามร้อย เพชร แล้วก็อันดับ สอง อีก สามร้อย เพชร เป็น หกร้อย เพชรนะครับผมในกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรนะครับผม น้องเทนก็ได้ทำการส่งหลักฐานมาถูกต้องนะครับผมนี่ นี่คืออผู้สนับสนุนหลักในครั้งนั้นนะครับผมแล้วก็นี่ติดตามลงใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมเห็นไหมติดตามหมดก็รับรางวัลไปเลยนะครับผม ก็นี่นะครับมีการทักกันนะครับผมน้องเทนก็ทักมา นี่ได้สองรางวัลใช่ปะลุงก็บอกได้ได้ได้ อ่าก็คุยกันเรื่องรางวัลนะครับ พอดี วันนั้นน่ะมีเอ่อทางด้านของเติมเพชรแล้วได้เพชรเพิ่มเนาะมีเปอร์เซ็นต์มาลุงก็แนะนำให้น้องเขาอ่ะ เป็น wallet นะลุงก็ได้เติม wallet ให้ดีกว่าเพราะมันจะได้คุ้มกว่านะครับผม ลุงก็นี่ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยลุงก็ขอ wallet แล้วก็สองรางวัล สามร้อยเพชรก็เก้าสิบบาทใช่ไหมลุงก็ให้โอนไปให้ไปเอ่อทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมน้องเทนก็ นี่หลักฐานครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องเทนนะครับผมแล้วก็ ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ลุงแล้วเจอกันในกิจกรรมครั้งหน้าครับน้องๆสวัสดีครับ